วันนี้หิวกันแต่เช้าแม่ตื่นสายแม่ตื่นสาย วันนี้อันนี้ใครเอ่ยอันนี้ LL โอโอ น้ำชาชายเอ ชายเอชอบแย่งคนอื่นกิน กินจะหมดแล้วอีกนิดเลยนิดเดียวน้ำหวาน แล้วก็พี่บีพี่ซี พี่ซีหางจะงอพี่บีหางกวัก แต่สั้นใช่ไหมลูก โอ้ยกินกันไม่คุยกับแม่เลย พี่เอพี่เอยังลูก เงียบกิ๊บเลยนะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อย อร่อยเลยลูกอ่ะขอบคุณแม่ยาง โอ้ลูก หวานไปละแม่หวานอิ่มแล้ว เราดูนะว่าใครจะอิ่มคนสุดท้าย ชายเอเริ่มแล้ว โอ้อิ่มยังลูก โอ้อิ่มยัง น้องอิ่มยังคะ น้องอิ่มยังลูก โอ้อิ่มยังโอ้กินเลยลูกกินให้หมดนะลูกนะ ไปอีกหนึ่ง ตอนนี้เหลือ3ละ เหลือน้ำชาชายเอแล้วก็ชายซีใช่ไหมลูก ชายเอกินทุกขวกินทุกชาม ชายเอชอบเล็มใช่ไหมลูกจะเล็มทุกถ้วยเลย พี่ซีอิ่มยังลูกพี่ซีอิ่มยังแม่ไม่ให้หรอ ตอนนี้เหลือพี่ซีกับพี่เอ